เปิดโพสต์สุดท้าย แม่แอ๊ดโฉมฉาย คลิปวันเกิดล่าสุดเผยรอยยิ้มแห่งความสุขก่อนมีเหตุเศร้าสูญเสียต้องสูญเสียนักแสดงอาวุโสมากฝีมือ วงการบันเทิงสุดเศร้ากับการจากไปของแม่แอ๊ดโฉมฉาย ในวัย เจ็ดสิบสาม ปี หลังเข้ารักษาอาการป่วยที่โรงพยาบาล สาม เดือนที่ผ่านมา จากการป่วยเบาหวานตั้งแต่อายุ สามสิบ เป็นโรคกรรมพันธุ์ แล้วเบาหวานเป็นตัวที่ทำให้หัวใจกับไตไม่แข็งแรงมานานแล้ว แต่ระหว่างที่เข้าโรงพยาบาลหัวใจแย่ลง มีการฟอกไต ความดันต่ำ ก่อนจะหลับไปและจากไปอย่างสงบซึ่งลูกสาวไม่คิดว่าคุณแม่จะไปเร็ว เลยไม่ได้เผื่อใจและไม่ได้บอกใคร ขณะที่แฟนๆไปส่องในอินสตาแกรมของคุณแม่แอ๊ดโฉมฉาย พบว่าได้มีการโพสต์ครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลงเกี่ยวกับเรื่องดวงสีมงคล และวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้โพสต์ภาพกำลังใส่ชุดนักเรียนย้อนวัย และลงภาพเด็กใส่ชุดนักเรียนคอซองพร้อมกับอวยพรในช่วงเทศกาลวันเด็ก ขณะที่คลิปล่าสุดค่ะ เกิดขึ้นเมื่อประมาณพฤศจิกายนปีที่แล้ว ของนักแสดงอาวุโสเป็นคลิปที่เจ้าตัวมีความสุขมากๆ ยิ้มแย้มสดใส โดยลูกสาวได้โพสต์คลิปคุณแม่ถือเค้กวันเกิดที่ได้รับจากช่องสาม พร้อมกล่าวขอบคุณอย่างสุดซึ้ง และอวยพรกลับไปยังทุกคนด้วยว่า ให้มีความสุขความเจริญ มีความคิดที่จะทำ หรือความคิดที่จะรักกัน ขอบคุณมากๆ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ